นั้นไปอ่ะเงียบเลยนะ ตั้งแต่โดนผลักไป
อุ้ยอย่ามาพูดอะไรในไลฟ์ฉันนะ
เออ
ถ้าคนอื่นตอบไปสนุกแล้วไหม
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง คุณค่ะอย่าไปฟังอะไรที่มันไร้สาระนะคะฟังดิฉันดีกว่าค่ะ ฟังอะไรมันจะลงหู
หนักกว่าเดิมอีกครับ
จะลงใจ นะคะ
สนใจพิมพ์รหัสนะคะ
เออเห็นปะล่ะเริ่มเปลี่ยนแล้วตอนนั้นก็เป็นขอบคุณที่อะไรนะสนใจทักแชทนะคะสนใจทักแชท
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
สนใจทักแชทขอบคุณที่อุดหนุนค่ะสนใจทักแชทตอนนี้พิมพ์รหัสกดหนึ่งพิมพ์รหัสกดหนึ่ง
สนใจพิมพ์รหัสนะคะ
ทุกเช้าถ้าแต่งหน้าตอนเช้าจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยสามปีสี่ปี
เขาตื่นมาเขาตื่นมาหาเงินเนี่ยไม่ได้ตื่นมาอยู่เฉยๆไม่ได้ตื่นมาเพื่อ
พี่หลินซี่ค่ะไม่มีคนขับค่ะรถไปเองมันเป็นรถแบบอัตโนมัติ ดิฉันจะขอพูดเป็นรอบที่ร้อยนะคะว่าไม่มีคนขับ
แต่งหน้าก็เอาไปให้เกย์เด็กกันหมด
<laughs> ไม่มีคนขับค่ะเป็นรถแบบว่ารถแบบใหม่ กวนมีทอดมีเลิศพี่ทอด
เอฟ ซี ตัวยง
จริง เอฟ ซี ตัวจริงอันเนี้ยกวนมีทอดมี
โน่นไปโน่นเลยครับ
พี่ก๊อฟเงียบแป๊บหนึ่ง
เอาวิแรงมากพี่ตัดแรงมากบะ
เนี่ย
เลขหมายนี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
อ่ะจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว ใช่จริงๆด้วยอาจารย์ที่เรามานอนอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงก็เนี่ยเปอร์เซ็นต์อะไรอะไร
ใช่เรามานอนที่นี่แล้วก็แต่งหน้าที่นี่
ที่จอดกันอยู่ตรงนี้ เราก็เข้าไปตรงนี้เลย
แต่งหน้าที่นี่เสร็จแล้วก็ไปศาล กวนมีทอดมี <laughs> ใจดีกดตะกร้าจริงค่ะ ช่องนี้ก็สนุกสนานครับพูดไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ปิด
มามาถึงแล้วใช่ไหมคะ
เราปิดไมโครโฟนก่อน โอเคค่ะเรียบร้อยเมื่อกี้ที่หายไปเพราะปิดเสียงนะครับเพราะว่าพอดีแอบดินทาคนอยู่ ใกล้แล้วไม่ลดเลยคนดูไม่ลดเลยแป๊บนึงนะคะแต่ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงแล้วรอแป๊บนึง
อืมโคตรดีอ่ะ ร้านกินราคากว้างๆเนี่ย
อืม แต่ตอนนั้นอาจารย์จอดข้างล่างเนาะที่เรามา
เราข้างหน้าตอนนั้นเราเข้าโรงแรมเนี่ยเราก็ไม่เก็บ
น่าใสมาก กวนมีทอดมีกดตะกร้าสวัสดีค่ะทุกคนแป๊บนึงนะใกล้ถึงแล้ว
ในห้องมันกว้างกว่า ไปตึกเลย
เจ๊เจ๊เดินดูทางอ่ะ
สามหมอลำขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที
เอาแล้ว
เอาแล้วเห็นไหมว่ามีคนไปจุดประกายเริ่มแล้วเอามาแล้วหมอลำเริ่มมาแล้ว
เอาละเอาละ
โอ้ล็อกที่จอดกันมาเยอะแยะเลย
ออกมา
ตื่นเช้าก็ละตังตื่นเช้าก็ตัง
ค่ะสวัสดีทุกคนเลย สาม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 ห้าศูนย์
คุณตา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะร้องหมอลำทั้งวันเลยแน่นอนร้องหมอลำทั้งวันเลยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก่อน แปดโมงเฮ้ยเป็นเวลาดีมากมีเวลาครึ่งชั่วโมง
ได้กินข้าว
ปกรณ์ก็หิวนะเอาดีๆที่ฉันมาถึงตีห้าดิฉันก็ไปเซก่อนอะไรก่อน
โอ้
มาทำบ้าเลยตีห้า
ก็รถมันลง
ที่จันทร์ให้มันไวแบบนี้นะ
ก็รถมันลงตีสี่ครึ่งฉันก็ไม่อยากกลับไปหลับไปนอนนะฉันก็เออมาเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นฉันหลับเดี๋ยวฉันจะตาย
ไม่ตื่น
เออเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเดี๋ยวฉันก็มาเลยมานอนหลับข้างล่าง
ที่นอนเนี่ยดีอยู่อย่างหลับสนิทรู้สึกหลับสนิทดีที่นอนเนี่ยดีอยู่อย่างหลับสนิทรู้สึกหลับสนิทดี
เอเทียมเหรอคะหรือที่นี่เอา เขาไฮโซจะตายที่นี่ แพ้เนี่ย
มันเหมือนแบบได้นอนอ่ะพอตื่นมาแล้วมันเออเออได้นอนได้อะไร
เอาแล้วที่ที่ที่เราไปนอนที่ประจำนี่ไม่เหมือนไม่ได้นอนเหรออาจารย์
ที่ไหน
ที่เอเทียมอ่ะ อันนี้อาจารย์พูดถึงที่นี่ดูอ๋อพูดถึงเอเทียม
อ๋อที่นั้นก็คือ
เอเทียมแอร์เย็น เตียงนิ่มไม่ใช่หรอกเวลานอนที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่ากับนอนกับแฟนนะคุณเนาะ อืมล่ะ เห็นไหมล่ะเลิศ
เอาแล้ว
นอยอยากมีแฟนอ่ะ
มีมันเป็นทุกข์
เออเนาะมีแฟนแล้วเป็นทุกข์
เป็นทุกข์
คุณขาช่วยแชร์ไปบอกว่าดิฉันโสดให้ให้หน่อยนะบอกว่าเป็นลุกเป็นลุกหน้าตาดี สวัสดีค่ะมี
เป็นลุคที่ออกสาวอะไร
สวัสดีค่ะพี่จุ๋ยสวัสดีค่ะวันนี้มีแต่คนสวยหล่อค่ะใช่ค่ะคนสวย
เป็นลุคที่ออกสาวมาก เป็นลุคที่เหมือนเป็นแม่
โอ้ยเหนื่อย เป็นพ่อที่เหมือนเป็นแม่เป็นพ่อที่เป็นได้ทั้งพ่อและแม่
ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจัง
อุ๊ยอันนี้ก็อะไรไม่รู้
เดี๋ยววีนกันค่ะ
อยู่ข้างหลังงงงงงไปหมด
เออเวลาหน้าเขาสวยแล้วเขาเข้ากล้องเข้าอะไรแล้วเขาไม่ฟุตฟัดฟุตฟัดนะฟิลเตอร์มันดี กวนมีทอดมีปลาอินทรีกดหนึ่งค่ะชีวิตที่ชีวิตติดดอย ค่ะนะคะ ก็จะติดหูกันไปสักพักหนึ่งและในระหว่างนี้ปลาก็จะหมดทะเลค่ะ
เรื่องเลย
ที่ดิฉันจะพูดนะคะไอ้ช่วงที่ว่าปลาหมดอะคือปลาหมดทะเลที่ไม่ได้ขายปลานะมันไม่ใช่ฤดูฤดูเลยหรอกค่ะ ช่วงที่ผ่านมาคือฤดูวางไข่ปลาเพราะ
นะคะที่กากะเหล็กนิดหน่อยเพราะว่า
เลิศค่ะ
จากการที่เป็นหวัด หายไปหมดแล้ว
ดูง่วงๆอ่ะ
ไปกินกาแฟเขามีเบรกมีอะไรก็ไปกิน ห้องเลยนะเราพากันไปกินข้าว
เออ
คุยกับ คน
ขอพูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะก่อนวันนี้ ว่าไปทั่วทีทั่วแดนแต่วันนี้จะให้ดูแบบ
พูดได้อยู่แล้ว
เออเขาเก่งมาล่ะเออเขาเก่ง
มีประสบการณ์มามากกว่า
ห้าสิบปีมีประสบการณ์มามากกว่าห้าสิบปี
พูดจนหลับได้แล้ว
ไปค่ะทุกคนไปไปทำงานกันดีกว่า ไปทำงานกันดีกว่า
ไม่ต้องลงไลน์หรอกไปถืออะไรนั่นแหละ
เอาเหรอ ไปทำงานกันดีกว่าจะได้บูดบูดอ่ะเขาบอกไม่ต้องลงไลน์อ่ะไปไปเดี๋ยวเราไปไปทำงานกันดีกว่าค่ะ มา
ระวังนี่นะระวังตรงนี้หมด
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟพูดว่าอะไรวะผักอะไรวะ
อารูบะชิมะ
ไม่ไม่อีกอันหนึ่งที่แบบแปลว่ารวนอะไรอย่างเงี้ย
หมุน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  อยู่กับพี่ก๊อฟไม่มีง่วงแต่พี่ก๊อฟมาง่วงค่ะแต่พยายามจะโฮโฮตัวเองให้มันไม่หลับทุกคนรู้จักคำว่าโฮไหมคะ โฮที่ค่ะนี่คือคนนะคะมากันแค่สามคนเรามากันสี่คนค่ะ นะคะทุกคนก็เลิกสงสัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลิกหมุนกันก่อนนะคะ
วันนี้ งง
เห็นไหมดูโบดูเบอร์ข้างหลังใหญ่โตโบหน้าโบหลังโบไปหมด
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ขับรถโดยปลอดภัยนะคะ เนี่ยเออเนี่ย
พี่โอเคนะคะไม่ต้องร้องไห้ แม่ รบกวนดูดูดูแชทให้ลูกก่อนแป๊บนึงได้ไหมพอดีหนูไลฟ์สดอยู่อีกเครื่องนึงดูดูแชทให้ลูกก่อน
ทางไหนวะทางเชื่อมเชื่อมทางไหนวะ
จ้ะ R I G I G I G จ้ะจ้ะ
ทางนี้ เนี่ยทางเข้าอาคารเนี่ย
ใช่แต่ว่าต้องถามเขาว่าเราเราไปชั้นไหนครับพี่ตาชั้นสี่เหรอ
สองสี่
ห้องเหรอห้องประชุมเหรอแต่แป๊บนึงอาจารย์เดี๋ยวพึ่งค่ะ
ตอนนี้เราจอดอยู่ชั้น
เราชั้นสี่ชั้นสี่
อ่าทางเชื่อมเข้าอาคาร
หรือลิฟต์ป่ะ
โอ้ต้องนู่นมั้งเนี่ยอันนู้นโรงแรมมันอยู่นู่นใช่ไหมล่ะ
เอใช่ไหมครับ
อะไรนะ นู่นนู่นโรงแรมอ่ะ นู่นโรงแรมอยู่ตรงนู้น
ไปค่ะไป ใช่เพราะเราไปที่โรงแรม นะครับฟอร์ดแต่ว่าเราใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันเย็นสบายเนาะตัวกี่พัน
ไม่ถึง
ลองยังไม่ถึงหรออันนี้บุรีรัมย์ไหม
แปดเก้าใช่
แปดแปดร้อยเก้าสิบหรอพี่ก็เคยมีนะตอนที่มีแฟนอยู่บุรีรัมย์อ่ะมีมีเยอะเลยเออมีเยอะเลยตอนที่มีแฟนอยู่บุรีรัมย์ก็มีเสื้ออย่างนี้เหมือนกันอุ๊ยคุณ เดินเดินคนเดียวเดินไม่ได้เลยหรือไงฉันงง เป็นผู้เฒ่าต้องมีคนจูง ไม่ได้นะ เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คอนเทนต์เดี๋ยวก็คอนเทนต์ ทุกคน ฝากบอกหน่อยว่าเจ้าของช่องโสดอยากมีแฟนแล้วดูเขามีแฟนแล้วอยากมีแฟน
หลอกของเล่ขายของไม่ดี
<laughs> อ้าว ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ไม่เลิศนะพูดอย่างนี้มันไม่เลิศนะ
ไปที่นี่ยังต้องมีอีกไม่มีคนเดียวหรอก
โอ้ยไม่เอาแล้วเด็กทิฟฟานี่อะพอเถอะกินเล่นๆได้อยู่
ด้วยเป็นตลาดแกน อะไรก็ดูเลย
อ๋อเมื่อกี้เราไม่มีที่จอดรถแถวนี้เนาะ
เดินไปเนี่ยมึงไม่จะมาจอดแบบนี้กูลืมบอกมึงเลยนะ แล้วจากนี้ไม่น่าจะมีที่จอด
พวกนี้เขาล็อกเขาล็อกที่ไว้ไงเนี่ยเขาล็อกไว้ไง วี ไอ พี นี่ไง เขาไม่ได้ล็อกที่ไว้ให้เรา ระวังรถนะคะทุกคนระวังรถนะอาจารย์ระวังรถ
โอ้เลี้ยวมาซะอย่างเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันค่ะทุกอย่างโอเคค่ะ
วันนี้กลุ่มที่ฟังเป็นใครครับ
เป็นไงคะพี่ฟอร์ดโอเคพี่หน้าใสว่ะหน้าใสว่ะ สวัสดีค่ะเกษตรอำเภอ มาแล้วเริ่มแล้วค่ะทุกอย่างเริ่มแล้วค่ะ พี่ตาอยู่นี่ค่ะพี่ตาอยู่นี่ค่ะ พี่ตาอีกแล้ว พี่ตาอยู่ข้างหลังค่ะพี่ตาเป็นผู้ชายพี่ก๊อฟเป็นผู้หญิงค่ะ แต่แต่พี่ก๊อฟพี่ตาเป็นแฟนกันบอกไปเลย อุ้ยแต่ที่ที่นี่มีของกินเยอะ
ตัวบัตรประชาชน